สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปเริ่มคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า อย่าทำสิ่งนี้เพราะศัตรูของคุณเขาจะได้ใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกให้คุณห้ามทำสิ่งนี้นะ ไม่งั้นศัตรูของคุณเนี่ยเขาจะได้ใจเขาจะเย้ยหยันคุณ สมบัติพลังงานของคุณกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยเนาะกด subscribe นะคะ เป็นการเปิดดวงคุณนะ ลัคนาราศีของคุณและศัตรูคู่อริของคุณนะคะ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ Virgo ราศีกันธาตุดิน Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เนปจูนธาตุดินพฤษภกันกร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ตัวเลขวันที่ที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูคู่อริของคุณนะ มีเลข 19 23 25 10 12 21 6 18 22 4 20 แล้วก็ 24 นะคะ เรามาดูนะคะ อักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ มีใครบ้าง ชื่ออะไรบ้าง มีตัว Y A Z C Q D dog C cat แมว ตัว T O M B bird นก S O นะคะ แล้วก็ N สมบัติพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยนะเขาเป็นใครแล้วนะคะ ตอนนี้อาการอารมณ์ความรู้สึกความคิดของเขาที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานของคุณเอาไว้ที่หลังเนาะ เป็นไพ่แนะนำนะคะ จากไพ่ The Angel พลังงานของคุณวันนี้นะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณวันนี้ เป็นอย่างไรบ้างสำหรับใครที่มาเจอคลิปน้ำคลิปนี้ อ๋อไปทำงานเนาะ <laughs> Page of Wands นะคะ เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจานะคะใช้ความรู้ความสามารถ การทำงานในเรื่องของคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆนะคะบางคนท่านเหมือนกับว่า เดินทางไกลด้วยก็ได้ณตอนนี้เวลานี้ นะคะแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะเหมือนกับจะต้องสะสางงานด้วยแหละนะคะมีเรื่องที่จะต้องให้คิดให้ทำ นะคะแล้วก็ต้องตัดสินใจบางคนท่านคือ อาจจะไม่ได้เรียนมานะแต่ว่ามาทำงานด้านนี้นะก็เพราะว่าคุณมีความรู้ความสามารถนะคะเรียนรู้มานิดเดียวแต่สามารถที่จะนำมาใช้ในการทำงานได้ด้วยบางคนบางท่านนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ไปสมัครงานนะคะได้รับเลือกให้ไปทำงานด้วยก็ได้หรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆมอบหมายให้ทำนะคะเพื่อเหมือนกับอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะจะเหมือนกับคุณจะมีผลงานโดดเด่นเลยนะคะแล้วก็จะมีชื่อเสียงด้วยนะบางท่านเหมือนกับคิดอยากจะเปลี่ยนที่ทำงานหรือว่าเปลี่ยนแผนกหรือว่ามีการโยกย้ายตำแหน่งต่างๆได้ด้วยนะวันนี้เวลานี้นะก็รู้สึกว่าเป็นวันที่ดีของคุณเลยนะหลังจากที่ไปทำบุญวันแม่มานะคะก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจหวังไว้นะคะไปสมัครงานก็ได้งานแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆมีความโชคดีได้รับมอบหมายหน้าที่การงานหลายอย่างเลยบางท่านก็รู้สึกเหมือน นะคะรู้สึกเครียดรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่กล้าหรือว่ามีความที่แบบวิตกกังวลใจในการทำงานแต่ไม่ต้องวิตกกังวลใจนะเพราะว่าคุณเก่งอยู่แล้วคุณเรียนรู้นะจุดใหม่งานใหม่ได้ดีอยู่แล้วนะมันสามารถที่จะทำให้คุณเหมือนกับเจริญก้าวหน้าได้นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ เนาะเรามาดูกันว่า น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำงานแหละนะคะเมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานใหม่ นะคะไปเจอสิ่งใหม่สมัครงานใหม่ก็ได้งานนะทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้รับมอบหมายงานนะคะได้รับตำแหน่งหน้าที่ที่เหมือนเลื่อนขั้นแล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เนาะบางคนท่านขยับขยายธุรกิจด้วย ไพ่บอกว่าศัตรูของคุณเนี่ยนะคะ คนที่เขาจับจ้องดูคุณนะสังเกตพฤติกรรมของคุณเนี่ยนะเขาเป็นใครคนคนนี้ King of Cup นะคะ เป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้ที่สามารถที่จะ ตัดสินใจ นะคะในเรื่องของการทำงานของคุณตัดสินใจในเรื่องของความรับผิดชอบของคุณ ตัดสินใจที่จะมอบหมายนะคะโอกาสดีๆให้กับคุณนะคนคนนี้เหมือนกับว่าเขาเอ็นดูคุณมากๆเลยนะแต่เขาอ่ะมีความที่แบบมีความยุติธรรมในตัวเองที่จะ สามารถที่จะตัดสินใจทำให้คุณนะคะ พุ่งทะยานหรือว่ามีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าตัดสินใจที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจได้ด้วยนะคะ ในด้านดีก็อาจจะเหมือนกับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณนะมองว่าเป็นหัวหน้างานเป็นคนที่เอ็นดูคุณนะแล้วก็ทดสอบนะการทำงานของคุณด้วย แล้วก็อีกนะพลังงานหนึ่งก็คือผู้หญิงผู้ชายที่กำลังที่จะจับจ้องมองคุณนะคะที่จะ แอบรักคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่แอบรักคุณแอบชอบคุณเพื่อที่จะตัดสินใจเลือกคุณมาเป็นคู่รักในชีวิตในอนาคตข้างหน้าหรือว่ากำลังที่จะดูพฤติกรรมของคุณนะดูการกระทำของคุณดูการทำงานของคุณดูทัศนคติของคุณเพื่อที่จะเลือกคุณมาเป็นแฟนได้ในอนาคต นะคะแล้วก็พลังงานของผู้หญิง นะคะพลังงานของผู้หญิงนี่อาจจะมีน้อยนะเป็นเพื่อนร่วมงานที่จะเหมือนกับ รู้สึกเสียอกเสียใจ รู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะจะมีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานมากกว่าเขามีพลังงาน3พลังงานนะคะพลังงานของหัวหน้าที่จะเหมือนกับมอบหน้าที่มอบในเรื่องของการงานที่ดีให้กับคุณแต่ขึ้นอยู่กับผลงานที่คุณทำแล้วก็มีอีกพลังงานหนึ่งคือพลังงานของคนที่รักคุณชอบคุณสนใจคุณแล้วก็อยากจะขอคุณเป็นแฟนหรือมอบสถานะนะ เป็นคู่รักกับคุณแล้วก็อีกพลังงานหนึ่งผู้หญิงที่มีความที่เสียอกเสียใจหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับไม่ได้ถูกหัวหน้าเลือก ให้นะมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะที่ สูงเท่ากันกับคุณอารมณ์เนี่ยเหมือนเป็นคู่แข่งของคุณนั่นแหละแต่คือเขาก็อาจจะเหมือนกับว่า ดูผลงานคุณไปก่อน นะคะประมาณนี้เนาะก็มีพลังงานลบนิดหน่อยนะคะ เรามาดูนะคะว่าสิ่งนี้นะคะ เทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่ อยากจะบอกว่าคุณห้ามทำสิ่งนี้นะไม่งั้นคุณจะไม่ได้รับโอกาสดีๆไม่งั้นคุณจะไม่ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆไม่งั้นเขาจะไม่เลือกคุณเป็นแฟนนะคะคุณห้ามทำสิ่งนี้แรนดอมเรามาดูกันนะคะคุณห้ามทำสิ่งไหน หน้าไพ่บอกว่าคุณห้ามทำอะไร The Lover คุณห้ามมีรักซ้อนนะคะคุณต้องเหมือนกับว่ารักเดียวใจเดียวคุณห้ามโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์กับคนอื่นคุณห้ามไปเที่ยวไปสังสรรค์นะคะไปเฮฮาปาร์ตี้ไปดื่มไปกินกับเพื่อนห้ามสำมะเลเทเมา นะคะ เพราะมีคนจับจ้องมองคุณอยู่ อาจจะเป็นคนที่รักคุณ แล้วเขากำลังพินิจพิจารณาคุณว่า คุณเนี่ยนะ ถ้าคุณทำแบบนี้ ถ้าคุณเหมือนกับเจ้าชู้ ถ้าคุณเหมือนกับว่าโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์คุยแชทหลายคนนะ ไม่โฟกัสที่การทำงาน คนคนนี้จะไม่ให้คุณเป็นแฟนนะคะ คนคนนี้จะเหมือนกับว่าจะตัดสินใจเด็ดขาดเลย คุณเจ้าชู้ เขาไม่ชอบผู้หญิงเจ้าชู้ เขาไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้นะคะ แล้วเขาก็จะไม่เลือกคุณเป็นแฟนด้วย จากที่เขาแอบดูแอบชอบแอบรักคุณมานานนะคะ คนคนนี้ก็จะไม่เลือกคุณเป็นแฟน ไม่ให้สถานะคุณด้วย นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของหัวหน้าที่ทำงาน บอกว่าถ้าคุณเนี่ยนะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งมาฟ้องมาบอกว่าคุณนิสัยไม่ดีนะ คุณขี้เกียจ คุณไม่มีความรับผิดชอบ นะคะ คะแนนของคุณจะติดลบทันที เพราะว่านะคะ หัวหน้าจะฟังคำพูดจากคนอื่นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ก็อาจจะไม่มอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่มันเหมือนกับว่าจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้า หรือว่าได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะ หัวหน้าก็จะตัดสิทธิ์คุณไป หักคะแนนของคุณไปด้วยนะคะ เขาจะฟังมาจากเพื่อนๆของคุณนี่แหละ ว่าคุณทำงานยังไง มีความรับผิดชอบไหม มีความประพฤติเป็นยังไง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไหมนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีพลังงานของผู้หญิง นะคะ ผู้หญิงที่เหมือนกับว่ากำลังที่จะรอให้คุณพลาด นะคะ รอให้คุณพลาดจากงานที่คุณทำ นะ เมื่อไหร่ที่หัวหน้าเขี่ยคุณทิ้ง นะคะ เขาคนนี้จะขึ้นมาแทนที่คุณทันทีนะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ อ่านให้3พลังงานเลยนะ ก็เลือกเอาว่าคุณจะทำตัวยังไงนะคะ หน้าไพ่บอกแล้วว่าห้ามทำแบบนี้แบบนี้นะ ห้ามอะไรอีกคะ สี่เหรียญ สี่เหรียญ The Wheel of Fortune 5ถ้วย หน้าไพ่บอกว่าคุณน่ะนะคะ คือเหมือนกับเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคมนะคะ อาจจะชอบเก็บตัวหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ย ไม่ค่อยที่จะเล่า ไม่ค่อยที่จะระบายให้คนอื่นได้รับรู้รับฟัง บางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของการงาน เรามีไอเดียดีๆ เรามีความคิดดีๆ เรามีทัศนคติดีๆนะคะ หรือว่าเรามีปัญหาอะไรกับใคร นะ ให้พูดให้บอกให้รายงานให้หัวหน้าฟังนะ ว่าเพื่อนคนนี้ รู้สึกว่าเขาทำตัวแบบนี้ เขาไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงาน บอกหัวหน้าเลยค่ะ ว่าคุณทำงานไม่ได้นะกับคนคนนี้ ทัศนคติมันแตกต่างกัน หรือว่า ในเรื่องของการทำงานคือบอกอะไรเขาก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยถ้าคุณมีอำนาจ ในการพูดในการบอกในการสอน นะคะแล้วไปบอกคนคนนี้นะคนที่ต่อต้านคุณเนี่ย นะหรือว่าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องการเงินหรือเปล่าเรื่องส่วนตัวหรือเปล่านะคะบอกหัวหน้าได้นะหัวหน้าพร้อมที่จะรับรู้รับฟัง หรือว่าพลังงานของผู้ชายที่พร้อมที่จะ ให้คำแนะนำกับคุณนะอาจจะเป็นคนรักของคุณคนที่แอบรักคุณก็ได้นะ นะคะถ้าแบบว่าคุณมีปัญหาอะไรคุยกับเขาได้ นะคะคุณต้องการอะไรคุณต้องการความชัดเจนจากเขาหรือเปล่าคุณต้องการให้เขาพูดหรือว่าบอกอะไรแสดงความต้องการออกไปหรือว่าเป็นการโพสต์ นะโพสต์โซเชียลออกไปเลยนะคะว่าตอนนี้ฉันเหงาตอนนี้ฉันอยากมีแฟนนะถ้าเป็นพลังงานของการที่ว่าคุณอยากมีแฟนคุณพร้อมที่จะเปิดใจคนคนนี้ก็อาจจะมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะ แล้วก็ห้ามทำอะไรอีก2ดาบ8เหรียญ ห้ามทำนะคะเหมือนกับว่าถ้าคุณ มีความรู้สึกว่า ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยคุณชำนาญแล้วนะคุณเก่งแล้วนะ คุณรู้หมดทุกอย่างแล้วแต่คุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจ นะคะในความรู้สึกของคุณเซนส์ของคุณบอกว่าใช่ นะคะ คุณก็ต้องทำสิ่งนั้นนะคะคุณอย่าฝืนเซนส์ของคุณคุณอย่าฝืนความรู้สึกของคุณนะคะการรู้สึกครั้งแรกเนี่ยมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะอย่าลังเลอย่าสงสัยอะไรทั้งนั้นนะคะห้ามลังเลห้ามสงสัยถ้ารู้สึกว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้ชอบคุณนั่นแหละเขาชอบคุณนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาไม่ชอบนะเพราะว่าเขาไม่คุยกับเราเลยประมาณเนี้ยไม่ใช่เขาชอบคุณนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกได้มันจะมีเซนส์มันจะมีสื่ออะไรบางอย่างอะนะที่สัมผัสได้ว่าคนคนนี้ต้องชอบคุณแน่ๆหรือว่าเซนส์ของคุณจะบอกว่าคุณทำสิ่งนี้ได้คุณทำสิ่งนี้ได้ดีคุณมีโอกาสมีโชคลาภถ้าคุณเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยเปลี่ยนที่ทำงานแล้วคุณจะนะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหรือว่าคุณจะเสี่ยงโชคดีไหมถ้าคุณลังเลจริงๆแล้วนะตัวนั้นอะที่คุณจะเสี่ยงโชคอะคุณมีโชคลาภนะคะคุณต้องเหมือนกับตัดสินใจซื้อไปเลยนะอย่าลังเลอย่าสงสัยอย่าไปเชื่อใครคนอื่นนะเพราะว่าดวงโชคลาภของคุณมาแล้วนะคะเซนส์ของคุณบอกแล้วว่าคุณต้อง นะสำเร็จนะคะ คุณต้องได้สิ่งนี้คุณต้องเชื่อเซนส์ของคุณนะเชื่อในจิตวิญญาณของคุณนะคะ อย่าลังเลและอย่าสงสัย หน้าไพ่บอกแบบนี้ แล้วนะ ห้ามทำอะไรอีกนะคะ โอ้ ห้าม บอกคนอื่นเลย ห้ามบอกคนอื่นแล้วเลยว่าคุณมีปัญหาเรื่องเงิน นะ ห้ามบอกคนอื่นเลยว่าคุณมีปัญหาเรื่องเงิน ห้ามบอกคนอื่นเลย ว่าคุณมีปัญหา เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะ ภาระต่างๆ หนี้สิน นะคะ ต้องเก็บปิดบังเงียบไว้นะ เหยียบไว้อย่าบอกใคร เพราะว่า จะมีคนมาดูถูกคุณ เหยียดหยามคุณ หรือว่านะใช้จุดอ่อนตรงนี้ของคุณ นะไปบอกไปกล่าวคนอื่น นะคะ ว่าการที่คุณแบบทำแบบนี้แบบนี้เพราะว่ามีหนี้สินเยอะแน่เลย หรือว่าการที่คุณมีภาระเยอะนะอาจจะทำให้เหมือนกับ คุณจะไม่ได้เจอคนที่เขารักชอบคุณอะประมาณเนี้ยคนที่เขาเหมือนกับจับจ้องที่จะจีบคุณอะคือเขาไม่ชอบในเรื่องของการที่คุณไม่เคลียร์ตัวเอง คุณไม่มีความรับผิดชอบนะคะ สภาวะหนี้สิน ห้ามบอกรายจ่ายห้ามบอกนะคะห้ามประกาศบอกคนอื่น นะคะแล้วก็ห้ามบอกเกี่ยวกับความฝันด้วย ถ้าฝันเห็นโชคลาภก็ไม่ต้องบอกคนอื่นนะเดี๋ยวคนอื่นจะเหมือนกับมาพูดบั่นทอนนะคะไม่ถูกหรอกไม่ออกหรอกอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะบั่นทอนความรู้สึกของเรา นะคะ แล้วเราจะไม่ได้โชคลาภนะคะ เป็นความลับเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็ความลับเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะ ผิดหวังอกหักเสียใจ นะคะ คนนี้เรารู้สึกว่าเขา ไม่ชอบเราหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ต้องไปเล่าเรื่องความรัก นะ บางคนเขาจะมองว่าคุณไร้สาระนะคะ คุณดูไม่เป็นผู้ใหญ่ คุณดูไม่มีความรับผิดชอบ คุณดูบ้า บ้าผู้ชาย บ้าความรักนะ งมงายกับความรัก ไม่โฟกัสการงานนะคะ อย่าไปพูดอย่าไปบอกนะคะ เรื่องแบบนี้3เรื่องนะ1เรื่องความฝัน2เรื่องการเงินปัญหาการเงิน3เรื่องภารกิจนะคะ ภารกิจที่คุณจะต้องทำ นะคะ ปิดบังเรื่องของตัวเองไว้นะ ไม่ต้องบอกคนอื่นหรอกนะคะ เพราะว่า จะมีคนที่แบบจะเอาความลับของคุณไปพูดแน่ๆ เสียหายนะคะ เรื่องอะไรที่นะ คุณห้ามพูดแล้วศัตรูจะได้ใจห้ามบอก เรื่องการวางแผนชีวิตค่ะ เรื่องอนาคตของคุณ เรื่องการเงิน เรื่องครอบครัวของคุณนะคะ แล้วก็เรื่องที่คุณนะรู้สึกว่ากำลังจะประสบความสำเร็จ นะงานที่คุณทำกำลังประสบความสำเร็จ คุณวางแผนอนาคตไว้แบบนี้แบบนี้นะคะ จะมีคนที่เหมือนกับ เลียนแบบคุณได้ นะคะเอาความลับของคุณมาเย้ยหยันได้ นะแล้วก็นะทำตามคุณได้เลียนแบบคุณอะนะเป็นเรียกว่าคอนเทนต์หรือว่าไอเดียนะเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตการเงินอะไรต่างๆนะคนนี้จะแอบเข้ามาเลียนแบบคุณนะคะทำให้เหมือนกับว่าไอเดียของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของคุณเพียงคนเดียวนะเพราะว่าคนอื่นเอาไปทำก่อน นะคะไม่ต้องบอกเลยนะถ้ามีคนมาถามนะว่าเนี่ยเธอกำลังวางแผนเรื่องอะไรอยู่เธอกำลังทำอะไรอยู่โปรเจกต์อะไรอยู่ไม่ต้องบอกเลยค่ะเพราะว่าเจ็ดดาบขยายเขาเหมือนกับว่าเป็นคนที่บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกว่าฉันจะพูดความลับของเธอพูดนะคะ ถึงเขาไม่พูดเขาก็เอาความลับของคุณเนี่ยนะคะไปทำงานไปต่อยอดของเขาอยู่แล้ว การที่เขามาหลอกล่อนะคะ ถามบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับงานของคุณเกี่ยวกับครอบครัวของคุณเกี่ยวกับชีวิตของคุณเนี่ย เขาจะทำให้ อนาคตของคุณนะคะเหมือนไม่ได้เกิดเลยอารมณ์นี้นะคนคนนี้จะจับจ้องที่จะทำลายคุณชื่อเสียงของคุณความสำเร็จของคุณการเงินของคุณด้วย นะคะเงินในบัญชีก็ไม่ต้องโพสนะ นะคะปิดบังไว้ไม่ต้องบอกนะคะว่าเราจะทำอะไรเราจะวางแผนอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ต้องบอกเรื่อง ปัญหา ว่าคุณกำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน นะกำลังทะเลาะกับใครอยู่ใครกำลังไม่ชอบคุณคุณไม่ชอบคนนี้หรือเปล่านะอารมณ์นี้คือแบบไม่ต้องไปบอกว่ากำลังทะเลาะกับเพื่อนไม่ต้องไปบอกว่าทะเลาะกับคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องนะโมโหด่าทอกับใครมานะคะครอบครัวไม่มีความสุขอะไรเงี้ยทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับสามีไม่ต้องบอก นะคะเพราะว่าบอกไปคนเหล่านี้นะเขาจะ สมน้ำหน้าคุณค่ะ นะคะเหมือนกับว่าเขาจะคอยหัวเราะเยาะคุณเย้ยหยันคุณนะว่าคุณเนี่ย นะขนาดความลับในครอบครัวยังเอาไปพูดเลย ความลับนะของตัวเองยังเอาไปบอกเลยนะทะเลาะกับสามีสามีมีกิ๊กเงี้ยนะไม่รู้เป็นความจริงหรือเปล่าหรือว่าไปทะเลาะกับผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วก็เรานะอาจจะเป็นตัวสำรองก็ได้นะคะเธอไปทะเลาะกับเขาเธอมั่นใจเหรอว่าเขาจะมาขอเธอแต่งงานจะให้เธอเป็นแฟนอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะเย้ยหยันนะคะบางคนบางท่าน คือบอกว่าฉันทะเลาะกับแฟนมาแฟนเธอคนไหนเหรอ อ๋อนะพอบอกออกไปอ้าวสามีชาวบ้านนี่อะไรเงี้ยนะคะคือไม่ได้นะไม่ว่าคุณจะทะเลาะกับใครก็ตามมีปัญหากับใครก็ตามหรือว่ามีปากมีเสียงหรือว่าไปช่วยเหลือใครก็ตามช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเนี่ย นะคะหรือว่าคนนี้เป็นหนี้คุณนะคะคือไม่ต้องไปบอกเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้คนที่ฟังคุณเนี่ยมันจะไปบอกอีกคนนึงว่าเฮ้ยคนเนี้ยมาเล่าว่าเธอเป็นหนี้เขาแน่เธอเป็นหนี้เขาจริงหรือเปล่านะคะ แล้วพานให้คนนี้โกรธนะไม่ใช้หนี้คุณอีกก็ได้เช่นกันฉะนั้นนะคะคุณเหมือนกับมีเคราะห์กรรมในเรื่องของ นะคะ ความที่คนอื่นจะคอยหักหลังคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเหมือนมีศัตรูที่คอยที่จะ ทำลายชีวิตของคุณทุกรูปแบบเลยอะนะคะมันมาคือมารุมมาตุ้มคุณทุกรูปแบบเลยทั้งเพื่อนร่วมงานเอ่ยนะทั้ง คนที่ อยากจะทำให้ครอบครัวของคุณแตกแยกแตกร้าวด้วยนะคะคือบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ยแหละ นะคะคืออันตรายมากๆมองว่า คือไม่มีใครหวังดีกับคุณอะนะคะฉะนั้นก็อย่าพูดนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการปิดวาจานะคะ ห้ามพูดอะไรเลยเกี่ยวกับตัวคุณนั่นแหละนะคะ พอหรือยังมีอีกไหมห้ามพูดอะไรอีกคะ2 เหรียญ ห้ามพูดนะคะในเรื่องของการที่ได้งานใหม่นะคะจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆทำงานใหม่จะทำโปรเจกต์อะไรจะไปสมัครงานที่ไหนนะไปอยู่กับใครมีความรักใหม่ไปเจอใครแฟนชื่ออะไร นะคะประมาณนี้ห้ามพูดห้ามบอกเลยนะกับอนาคตของคุณกับการใช้ชีวิตของคุณกับความรักของคุณนะกับคนที่จะมาหาคุณด้วยนะคะไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดว่าคุณเจอความรักแล้วนะ คุณมีแฟนแล้วนะนะคะไม่ต้องบอกนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่า คนที่เข้ามาจีบคุณ หรือว่าคนที่เข้ามารักคุณหรือว่าคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับคุณ คนที่เข้ามาตีสนิทกับคุณนะเป็นพลังงานของคนที่แบบ เหมือนจะมาแป๊บเดียวอะนะคะมาแป๊บเดียวแล้วก็อาจจะไปหรือว่าคนที่คุณเจอในความสัมพันธ์นะคะมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นเอง นะเรายังไม่มั่นใจเลยว่าเราจะคบกับคนนี้เป็นแฟนหรือว่าเขาจะคบกับเราเป็นแฟนจริงๆหรือเปล่าเขาจะขอเราแต่งงานหรือเปล่าหรือว่าหน้าที่ใหม่ที่คุณทำงานไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณจะอยู่ได้นานไหมคุณจะทำงานได้กี่เดือนนะคะบางทีคุณอาจจะมีปัญหาแล้วก็ออกงานก็ได้ไม่ต้องบอกเขานะคะเหมือนกับว่าปิดเงียบนะคะเรื่องราวของตัวเองเลยอะนะคะไม่ต้องบอกใครนะคะเพราะว่าไม่มีใครหวังดีกับคุณณตอนนี้เวลานี้ไม่มีใครที่จะแบบเหมือนชื่นชมหรือว่าให้คำแนะนำกับคุณอะนะคะ ไม่ต้องบอก แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไร เด็กถ้วย นะคะ หน้าไพ่บอกว่า ไม่ว่าคุณนะคะจะรู้สึกดีกับใครแค่ไหนไม่ว่าคุณจะรู้สึกโกรธใครมากแค่ไหนก็ตามนะคุณจะทุกข์จะสุขนะคะจะเดือดร้อนจะมีปัญหาอะไรกับใครขอให้คุณนะเก็บเงียบนะคะปิดบังไว้ในใจก่อนนะคะเรื่องราวบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องรายงานให้คนอื่นรู้นะคะความทุกข์ความสุขอนาคตของเราไม่ต้องบอกคนอื่นหรอกไม่มีใครมาใส่ใจแล้วก็ไม่มีใครมาหวังดีกับเรานะเหมือนตัวเราเองที่หวังดีกับเราอะนะคะหน้าไพ่ออกมาแบบเนี้ยนะมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเรียกว่านะมันตรงกับ เรียกว่ามันตรงกับการสอน นะทัศนคติ ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยเหมือนระวังตัวได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในสังคมแบบนี้ นะคะคือไม่ได้ให้มองโลกในแง่ร้ายแต่มองว่าทุกคนบนโลกใบนี้นะคะมันอาจจะมีความที่แบบเปลี่ยนไปเพราะว่าทุกคนมองว่า คนอื่นๆนะคะมองเป็นคู่แข่งกันหมดเลยนะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันหมดเลยนะคะฉะนั้นขอให้คุณนะคะสุขก็สุขอยู่ในพื้นที่ของคุณทุกข์ก็ทุกข์อยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วก็พยายามที่จะโฟกัสนะให้ตัวเองนะได้มีในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้อนาคตข้างหน้าเพื่อตัวเองนะคะไม่ได้เพื่อคนอื่นนะ ฉะนั้นนะคะตัดสินใจให้มันแน่ชัดว่าสิ่งไหน ใช้เซนส์ของคุณนี่แหละนะสิ่งไหนที่คุณพูดออกไปแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความลับ นะคะ แล้วคนอื่นเอาไปพูดแล้วเราไม่รู้สึกแย่เนี่ยเราก็พูดได้แต่ถ้าสิ่งไหนพูดออกไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความลับมากๆบอกใครไม่ได้เดี๋ยวถ้าคนนี้นะเอาไปพูดนะเราเสียหายแน่ๆก็ไม่ต้องพูดนะคะ คือไม่น่าไว้ใจคุณอยู่ในสังคมที่ไม่น่าไว้ใจในเรื่องของการที่แบบ ขายนะขายความลับของคนอื่นแล้วคือศัตรูของคุณจะมีความสุขอะไรเงี้ยนะคะอยู่ในแวดวงสังคมที่อาจจะไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจด้วยนะคะหน้าไพ่จึงออกมาบอกว่าคือไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะอยู่ในสังคมแบบไหนนะคะเพราะว่านะคะเราต้องไว้ใจตัวเราเองนะไม่ใช่ไว้ใจคนอื่นนะคะสิ่งที่จะต้องเตือนจะต้องบอก นะคะ Meditation bring answer นะคะ หน้าไพ่บอกว่าทำสมาธิ ทำสมาธิแล้วคุณจะได้มาซึ่ง นะคะสติ ความคิด นะคะไอเดียต่างๆนะคุณจะรู้ว่าเพราะอะไรทำไมนะคะสามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยเซนส์ของตัวเองนะคะ Helpful people ขอให้คุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เท่าที่จะช่วยได้ เราช่วยนะเพราะว่าเราไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนตัวเราเองนะคะเราถึงช่วยนะคะถ้าช่วยแล้วมันเดือดร้อนตัวเราในอนาคตข้างหน้าก็ไม่ต้องช่วยนะ Three something better มีบางอย่างที่ดีกว่านะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่า อาจจะเป็นสถานที่ทำงาน อาจจะเป็นสิ่งที่นะคุณคิดว่าตรงนี้มันใช่ละแต่มันอาจจะไม่ใช่สำหรับคุณก็ได้เพราะมันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเหนือกว่า นะที่จะทำให้คุณเหมือนประสบความสำเร็จได้นะคะฉะนั้นการตัดสินใจเป็นคำตอบที่ตัวคุณจะต้องคิดแล้วก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะ ก็หน้าไพ่ออกมาประมาณนี้เนาะอย่าทำสิ่งนี้ เพราะศัตรูของคุณนะเขาจะได้ใจหรือว่าเขาจะรู้ความลับของคุณหมดเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มาเจอคลิปเราคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ